สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์เบาสมองหรือเปล่าวะ ผมรู้สึกว่าไม่ได้จัดอันดับหุ้นมานานนะครับ พอดีวันก่อนเพิ่งเห็นหัวข้อที่น่าสนใจก็คือจัดอันดับหุ้นในพอร์ตของตัวเองนี่แหละว่าเออถ้าสมมติว่าอยู่ดีมันมีเงินเข้ามาในพอร์ตผม เงินจากไหนไม่รู้อะปิ้งขึ้นมาในพอร์ต ผมน่ะจะเอาเงินนั้นนะไปซื้อหุ้นตัวไหนที่อยู่ในพอร์ตผมอยู่แล้วนะครับนี่นะครับสำหรับใครไม่รู้เราไม่เคยดูลงทุน Diary เนาะพอร์ตผมตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับณวันที่ผมอัดเนาะก็ถ้าสมมติว่าจินตนาการว่าอยู่ดีมีเงินสดเข้ามา ผมจะซื้อหุ้นตัวไหนเพิ่มในพอร์ตนะครับเป็นหัวข้อที่น่าจะมี part สองก็คืออันเนี้ยจัดอันดับหุ้นในพอร์ตใช่ป่ะ part สองก็คงเป็นจัดอันดับหุ้นใน watch list เนาะอันนี้คือถ้ามีเงินเข้ามาจะซื้อหุ้นตัวไหนที่อยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นซื้อตัวไหนที่อยู่ใน watch list ของผมนะครับแต่ต้อง disclaimer ก่อนมาเริ่มกันนะครับว่าผมถอดสมองมาอัดคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มีการแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆแล้วก็อิงตามความชอบส่วนบุคคลนะครับเพราะว่านี่กฎของเราก็คือหนึ่ง passion Passion คืออะไร Passion ก็คือความชอบของผมนั่นแหละ Passion ว่าเออตื่นมาแล้วอยากอ่านข่าวเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นไหมงบออกอยากไปฟัง earning call ไหมอยากดู YouTube อยากดู podcast เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยอันนี้คือ passion นะครับส่วนอันที่สองก็คือ future growth ผมยังเห็น runway ให้โตมากน้อยแค่ไหนกับหุ้นตัวนั้นเนาะเพราะว่าเราลงทุนใช่ป่ะอีกสิบปีเนี่ยเราก็ต้องคาดหวังให้มันมี future growth ที่ยังเยอะอยู่ถูกป่ะไม่งั้นเราจะลงทำไมเพราะเราลงทุนกันระยะยาวเนาะส่วนสุดท้ายก็คือ risk กับ valuation ผมรวบไปเลย risk ก็คือความเสี่ยงของหุ้นตัวนี้มันจะเจออะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ valuation ก็คือราคาณปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแฟร์ไหม รู้สึกว่ามันได้เปรียบไหมนะครับ ก็ใน part valuation เนี่ยผมไม่เก่งเลยนะครับ ก็ฟังหูไว้หูเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมขออธิบาย ranking ของผมก่อนนะครับ ranking ของผมนะครับ อันบนสุดนะครับ take my money ตามชื่อเลยก็คือเอาเงินผมไปเถอะ ยินดีที่จะเอาเงินไปให้นะครับ อันต่อมาก็คือ love ก็คือโอเค ถ้ามีเงินมาฟรีๆยังไงก็โอเคมากๆที่จะลงทุนหุ้นตัวนั้นเนาะ neutral ก็คือลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ คือต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือพอร์ตผมเนาะแปลว่าผมคัดมาแล้วอะคือผมชอบทุกตัวในในที่นี้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มี hate เนาะแต่ว่ามันจะมี neutral ก็คือซื้อเพิ่มก็ได้ ไม่ซื้อเพิ่มก็ไม่เป็นไร ไม่รู้สึกเท่าไหร่ ส่วน sell นี่ก็คือผมเริ่มรู้สึกอยากขายมันแล้วอ่า ประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งนี่ผมทิ้งกฎไว้ข้างบนให้นะครับ ก็คือ passion เนาะ runway ที่ผมคิดว่ามันจะโตได้อีกในอนาคต แล้วก็ความเสี่ยงกับ valuation นะครับ โอเค ตัวแรกเรามาเริ่มที่อะไรดี ที่ตัวที่ทุกคนน่าจะเดาออกอยู่แล้วแหละแล้วกัน ใครไม่ดูคลิปล่าสุด Amazon นะครับ ไปดูก่อนได้นะครับ ถ้าใครดูคลิปช่องผมมาจะรู้ว่าผมรักตัวนี้ขนาดไหนนะครับ ผมจะไปไวๆแล้วกัน แต่ว่าตัวนี้ Future Growth ของเขาก็ยังอีกยาวไกลเนาะเขาทำ เอ ดับเบิลยู เอส ถูกไหม ซึ่งก็คือ Data Center แล้วยิ่ง เอ ไอ workload มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ผมก็ยังคิดว่า Amazon จะโตได้อีกเยอะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมา growth ของ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ สู้ Microsoft Azure ไม่ได้หรือสู้ Google Cloud ไม่ได้เนี่ย ผมรู้สึกว่า Anthropic จะเข้ามาช่วยในด้านนี้นะครับทำให้ เอ ดับเบิลยู เอส อาจจะกลับมาโตเกิน Double Digit ได้อีกครั้งหนึ่งคลิปล่าสุดเนาะใครยังไม่ดูไปดูได้ ส่วน part e-commerce ก็แน่นอนแหละ e-commerce ก็ยังกินแชร์ใหญ่สุดอยู่ดี แล้วก็ part โฆษณานะครับ เพิ่งมีข่าวว่าเราสามารถซื้อโฆษณา Netflix เนี่ยผ่าน ดี เอส พี หรือว่า Demand Side Platform ของ Amazon ได้แล้วนะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยที่อยากจะยิงโฆษณาในแอป Netflix เนี่ยสามารถซื้อผ่าน Amazon ได้ ซึ่งสิ่งนี้มันดีตรงไหนครับ มันดีตรงที่ถ้าเกิดว่าผมอะอยากจะขายเสื้อผ้าแล้วผมลงขายใน Amazon อยู่แล้วอย่างเงี้ยผมก็ยิงผ่าน Amazon เข้าไปใน Netflix ถูกปะแล้วผมก็จะเห็น performance ผมเลยว่าเสื้อผ้าผมเนี่ยที่มาจาก Netflix เนี่ยเขากดเข้ามาแล้วก็ซื้อใน Amazon เลยทันทีหรือเปล่า ผมจะวัดผลได้แบบตรงๆ ง่ายๆเลย ซึ่ง Amazon เขาก็มี first party data ในด้านนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น runway ของ Amazon นะครับ มันยังอีกยาวไกลทั้ง part e-commerce part data center เนาะ เอ ดับเบิลยู เอส แล้วก็โฆษณา ส่วน bet ของเขาก็ยังมีอีกเยอะเช่นเดียวกัน เช่น Project Kuiper เนาะยิงจรวดเอ่อ Robotaxi Zoox ก็กำลังจะวิ่งแล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ถ้ามีเงินเข้ามาแบบไม่รู้มาจากไหนเนี่ยผมก็จะปาเข้าไปในตัวนี้แน่นอนครับ เช่นเดียวกับอีกตัวหนึ่งที่ก็น่าจะรู้กันอยู่ดีนะครับ เป็นตัวที่ผมซื้อได้ราคาค่อนข้างดีเพราะว่าช่วง tariff เนาะแล้วผมก็เชื่อว่า เอ ไอ ของ Google เนี่ยจะ come back ได้จาก Economy of Scale ครับ ก็คือเขาจะขายเป็น bundle มากกว่าเดิม อย่างตอนนี้ ranking ล่าสุดคนที่ดาวน์โหลด Gemini ก็มีมากกว่า ChatGPT แหละใน App Store เนาะเพราะว่า Nano Banana ที่ gen รูปกันเนี่ยค่อนข้างดังเลย แต่เข้าใจครับ อันนั้นมันคือระยะสั้นเนาะ Consumer Base หลักก็ยังอยู่ใน ChatGPT อยู่ดีแหละ ถามพ่อแม่พี่น้องก็ยังจะรู้จัก ChatGPT มากกว่า Gemini อยู่ดี แต่ว่าผมเชื่อว่าการทำเงินแล้วก็คนที่จะมา sub เนี่ยเขาจะรู้สึกคุ้มค่ามากกว่ากับการ sub Gemini ที่ได้ทั้ง YouTube Premium ด้วยแล้วก็ได้ Google Drive ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอนาคตเนี่ยจะสู้ตรงนี้ได้แล้วก็ part เอ ไอ Mode part โฆษณา Search ก็ยังจะโตได้นะ เพราะว่าเขายังสามารถขึ้น cost per click ได้อยู่ ถึงแม้ว่าคนจะ Search ใน Google น้อยลงอะครับในอนาคตอะแต่ว่าตอนหนึ่งคลิกมันจะเพิ่มมากขึ้น ถ้าสมมุติผมอยากถาม เอ ไอ ว่า เอ้ย เราซื้อเสื้อที่ไหนดี เราก็จะคุยกับ เอ ไอ ไปเรื่อยๆ ถูกปะ เอ ไอ ก็จะขึ้นนู่นที่นู่นที่นี่มา แต่ว่าเมื่อเรากดคลิกอะลิงก์นั้นอะแปลว่าอะไร แปลว่าเรามีโอกาสที่จะซื้อแล้วเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกปะเพราะถ้าเราจะยังไม่ซื้อ เราก็จะคุยกับ เอ ไอ ต่อ เราจะไม่กดลิงก์เข้าไป เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ conversion rate ครับ ใครก็ตามที่กดลิงก์ผ่าน Google เข้าไปในเว็บนั้นน่ะ มีโอกาสเป็นลูกค้ามากขึ้น แปลว่า Google จะคิดตังค์ตรงนี้ได้มากขึ้นครับ ถึงแม้ว่าจำนวนคลิกมันจะน้อยลง ส่วน part อื่นๆของเขาก็ยังแข็งแกร่งเช่นเดิมนะครับ ก็คือ Google Cloud เงี้ยก็ยังโตเช่นเดียวกับ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้น runway ของ Google เนี่ยยังมีอีกเยอะ แล้วประเด็นสำคัญนะผมคิดว่า Google กับ Amazon นะครับ Valuation มันก็ยังไม่ได้แพงขนาดนั้นนะโอเค Amazon มันอาจจะดูแพงเนาะแต่ว่าถ้าเราดู operating cash flow ของเขาที่เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอเนี่ยหรือว่าการที่เขาเอาไปลงทุน เอ ไอ อย่างเงี้ยในอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาคือ margin ถ้าเขาลด cost ในโรงงานเพิ่มหุ่นยนต์เข้าไปในโรงงานเพิ่มขึ้น cost ในการจ่ายค่าแรงเงี้ยก็จะถูกลงถูกป่ะหรืออย่าง Google อย่างเงี้ยตอนนี้ พี อี เท่าไหร่ Google เพิ่งจะ พี อี ยี่สิบห้า นะครับ ยิ่งถ้าดู forward พี อี นี่เพิ่งจะ ยี่สิบสาม เองนะ หรือว่ามันก่อนในห้อง Google นะผมส่งรูปนี้ไปด้วยนะครับ นี่คือ chart อี วี per EBIT นะครับ ก็คือสัดส่วน enterprise value ส่วนด้วย earning before interest กับ tax จะเห็นว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย Google อยู่ตรงนี้มาตลอดนะครับ ยี่สิบ นิดๆเนี่ย ตอนนี้มันเพิ่ง ยี่สิบสาม แปลว่าถ้ามัน ขึ้นไปถึง สามสิบ เนี่ยค่อยบอกว่ามันแพงก็ได้ ตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะแฟร์ก่อนหน้านี้มันถูกมากเลยถูกปะแต่ตอนนี้ขึ้นมาที่อยู่ในระดับที่แฟร์ครับ ก็ถ้าจะบอกว่าให้ผมซื้อ Google เพิ่มตอนนี้ผมก็ไม่หมายนะ เอาจริงๆ ไปที่ตัวต่อไปดีกว่า เป็น Uber แล้วกัน Uber เนี่ยก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันครับทำไมมันมีแต่ข้างบนวะ คือผมรู้สึกว่าผมก็ยังจะซื้อ Uber ได้ หรือถ้าใครอยู่ใน Discord ก็จะเห็นแล้วว่าผมมาบอกว่าผมซื้อ Uber แล้ว แล้วมันก็แดงวันต่อมาเลย เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมซื้อตัวไหนแล้ววันต่อมามันชอบแดง แต่เนี่ยถ้าอยู่ดีมันมีเงินเข้ามาในพอร์ตผมแล้วบอกให้ผมซื้อหุ้นเนี่ยผมก็คงโอเคมากๆที่จะซื้อ Uber เช่นเดียวกันกับอีก สอง ตัวนะครับ เผลอๆด้วย valuation ตอนนี้ผมอาจจะเอา Uber ไว้ข้างหน้า Amazon ด้วยซ้ำไม่สิผมขอจัดเพราะผมลืมว่ามันมี valuation ด้วยเนาะถ้าเอาราคาตอนเนี้ยผมอาจจะอย่างนี้ครับ นี่คือผมไม่มายซื้อซ้ำทั้ง สาม ตัวแหละ แต่ว่าด้วย Free Cash Flow Growth ในอนาคตของ Uber ที่เขากำลังจะผลิตได้เนี่ย แล้วการที่เขาสามารถมีเงินสดมากพอที่จะยังซื้อหุ้นตัวเองคืนได้ในระดับที่โคตรเยอะ และเอาไปลงทุนในบริษัท เอ วี ได้ด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ย มันคือโคตรของโคตร the best เลยสำหรับผมอะซึ่งสำหรับผมนะรันเวย์ให้โตของ Uber เนี่ยก็คือรถ เอ วี นี่แหละ มันไม่ใช่ข้อเสียเลยสำหรับผมแม่งคือข้อดีเว้ย เพราะยิ่งมีรถขับเองได้เยอะขึ้น Uber ก็จะมี demand aggregate ในแอปมากขึ้น แล้วก็ลดค่า cost ของ Rider ที่มาเป็นแท็กซี่เนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งมันจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอน อันนั้นคืออนาคตอีกไกล แต่ว่าในระยะเวลาเปลี่ยนผ่านช่วงนี้คนขับก็ยังต้องเป็นมนุษย์อยู่ถูกปะส่วนใหญ่ แปลว่า Uber ก็ยังจะ generate free cash flow เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะว่า expense ของเขามันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราดูเนี่ย cost ของ Uber เนี่ยมันไม่ได้เยอะขึ้นเลยนะ มาหลายปีแล้ว แต่ว่ารายได้ของเขาอะมันเพิ่มขึ้นมาตลอดเลยครับ หรือว่า free cash flow ก็ได้ดู free cash flow ดีกว่าสำหรับผม Uber ต้องดู free cash flow เนาะเพราะว่าเขามี tax benefit อะเพราะเขาขาดทุนมานานเนี่ย year over year โตมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือ quarterly นะ เป็น trading twelve month จะสวยงามกว่านี้ก็คือเป็นเส้นตรง ก็จะเห็นว่า <laughs> ดูมันดี เพราะฉะนั้นขอแค่โตอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำได้อยู่แล้วล่ะครับ ผมรู้สึกว่าซึ่งถ้าเขาทำได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย free cash flow yield ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ได้แพงเวอร์อะไรขนาดนั้นเนาะแต่ย้ำอีกทีว่านี่คือความคิดเห็นของผมที่ทำ valuation ไม่เก่งเลยนะครับ ผมไม่เก่งด้านนี้เนาะแต่ว่าผมแค่ชอบธุรกิจเขาชอบ network effect ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วใน Uber เนาะยากมากที่จะมีใครมาทดแทนได้ แล้วก็ future growth ที่ช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็ยังจะดีต่อไป ช่วงที่มีรถขับเองได้แล้วก็ยังจะดีเช่นเดียวกันเนาะส่วนข้อหนึ่งนี้ผม สาม ตัวนี้ผมอยากฟัง earning call ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ก็เลยโอเคมาก ๆ ที่ใส่ไว้ใน rank tier บนสุดเนาะส่วนอีกอันนึงสำหรับ Uber ที่สำคัญก็คือผมเพิ่งอ่าน transcript ของ Goldman Sachs อะครับ ถ้าใครเป็น member Billionaire ไปดูคลิปนี้ก่อนได้นะครับ ซึ่งในนั้นอะดาร่าหรือว่า ซี อี โอ อะครับก็บอกว่า Uber เนี่ย hedge economic downturn ก็คือถ้าเศรษฐกิจแย่จริงๆอะ Uber ก็ยังไม่เป็นไรครับ เขาใช้คำว่า hedge เนาะเพราะว่าอะไรถ้าเศรษฐกิจแย่แปลว่าอะไร แปลว่าคนอะจะอยากมาขับรถมากขึ้นถูกปะไรเดอร์จะเพิ่ม ซึ่งถ้าไรเดอร์เพิ่มหมายความว่าอะไร หมายความว่า ราคาของคนที่จะมาเรียกใน Uber เนี่ยที่เราเรียกแท็กซี่กันนะครับมันจะลดลง เพราะว่าปริมาณไรเดอร์มันเยอะ คุณจะรอไรเดอร์น้อยลง ราคาที่เขาจะคิดก็จะถูกลง นั่นแปลว่า liquidity ในแอปมันจะมากขึ้นครับทำให้สุดท้ายอ่ะ flywheel ของ Uber ที่ผมเล่าไปในคลิป Uber นะครับ ใครยังไม่ดูไปดูก่อน ก็ยังจะหมุนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วด้วย valuation ด้วย future growth ตอนนี้ด้วย risk ที่ผมแทบจะหาไม่เจอเนี่ย ผมก็เลยใส่มันไว้หน้าสุดเลยครับ โอเคมาที่ตัวต่อไปเริ่มนานแล้ว ตัวอื่นอาจจะไม่นานเท่านี้นะ แต่พอมันอยู่tier บนสุดเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเห็นว่า <laughs> ทำไมเนาะเรามาเปลี่ยนขั้วกันเลยดีกว่าไหมหาหุ้นที่ผมรู้สึกว่าผมอยากขายแล้วดีกว่า เอส แอนด์ พี Global ครับ อันนี้ก็มีคลิปแยกนะ ไปดูก่อนได้นะครับ แต่ว่าด้วย criteria ของ rank เนี่ยมันมีนี่ด้วยนะเว้ย Passion ครับ ผมจะสารภาพตามตรงว่าผมไม่เคยนั่งฟัง เอส แอนด์ พี Global Earning Call เลยครับ ผมอ่านสรุปเอาตลอด แค่นี้มันผมก็คิดว่ามันเป็นเหตุผลที่ผมอะควรจะ rank ต่ำสุดได้ใน part ของ Passion แล้วนะ ส่วน Future Growth ครับ ผมผิดหวังมากเลยเว้ย กับเปอร์เซ็นต์ revenue ของเขาอะผมรู้สึกมันน้อยมากเทียบกับการที่เขาไปควบรวมคู่แข่งตัวเบ้งๆ อย่าง ไอ เอช Markit มา ผมคาดหวังที่ revenue growth มันจะโตมากกว่านี้ แล้วก็คาดหวังว่าการที่เขา integrate เอ ไอ หรือว่า integrate product ใหม่ๆเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยชอบมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างชะลอครับ อย่างล่าสุดเขาโตมาแค่ หกเปอร์เซ็นต์เองนะเว้ย revenue growth อะมันน้อยมากเลยสำหรับผมที่รู้สึกว่าอยากได้พอร์ตที่มัน growth มากกว่านี้ ผมเข้าใจว่าไอเนี่ยมันเป็นหุ้นที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะอาจจะคาดหวังเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่ผมอยากให้มันอยู่แถวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ซะมากกว่าเนาะยิ่งถ้ามีหัวข้อในวันนี้คือถ้ามีเงินฟรีเข้ามาเนี่ยผมจะปาเข้าไปในหุ้นตัวไหนเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ เอส แอนด์ พี Global แน่ๆครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นหุ้นที่ปลอดภัย หุ้นที่safe ที่ compounder ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้โตอะไรหวือหวาเนาะแต่ว่าเหตุผลที่ผมยังไม่ได้ขายเนี่ยคือ ผมก็รอดูอยู่เหมือนกันว่าถ้าเฟดลดดอกเบี้ยซึ่งเขาลดไปแล้วนะครับณวันที่ผมอัดมันจะส่งผลดีต่อ เอส แอนด์ พี Global ยังไงบ้างเนาะซึ่งมันควรจะส่งผลดีแหละ เพราะว่าบริษัทส่วนใหญ่ก็จะมาออกหุ้นกู้กันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยมันจะถูกเนาะควรที่เป็นผลดีต่อ เอส แอนด์ พี Global ในระยะสั้นเนาะก็เลยจะรอดูอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าถามว่ามีหุ้นตัวไหนที่อยากขาย ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งใน top list เลยครับ สวัสดีจากอนาคตนะครับทุกคนพอดีหลังจากอัดไปแล้ว สองสาม วัน มันเพิ่งมีประกาศงบของ FactSet นะครับทำให้ราคาของ เอส พี จี ไอ เนี่ยมันร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเลยนี่ หกเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยน valuation ของบริษัทนี้จากตอนแรกที่ผมอัดแล้วมันอยู่แถวๆ all time high เนาะซึ่งเหตุผลนะครับก็คือจากบริษัทนี้ FactSet ออกมาลด guidance แล้วเขาอาจจะคิดว่ามันจะกระทบกับกลุ่ม financial data ทุกตัวเลยหรือเปล่า กลุ่มนี้ก็เลยราคาร่วงกันหมดเลยนะครับ ไปดู เอส พี จี ไอ ไปดู Moody อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันขนาดนั้นเนาะแล้วก็ถ้าเราดูรายได้เนาะ Market Intelligence เนี่ยก็คือไอ้ส่วน Financial Data ครับ โอเคมันเยอะแหละ แต่ว่ามันก็แค่อีกหนึ่งส่วนของ เอส พี จี ไอ แล้วก็ Data ที่ เอส พี จี ไอ มีกับที่ FactSet มีครับ มันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แปลว่างบตัวหนึ่งแย่จะทำให้กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มแย่ มันก็อาจจะ over reaction ไปหน่อยนะครับ แต่ว่ากลับมาที่คลิปวันนี้ก็คือ ผมรู้สึกว่ามันควรขึ้นไปอยู่ neutral ได้ครับ อาจจะไม่ได้ขายโซนนี้แหละ โอเค กลับไปที่อดีตครับ มาที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ผมเพิ่งซื้อเลย เออนี่แล้วกัน เพราะว่าพูดถึงลดดอกเบี้ยมาด้วยเนาะ ลดดอกก็จะช่วยตัวนี้เหมือนกันครับ FICO ทำไมมันไม่ตรงกลางวะ <laughs> ใช้กันว่าไม่เป็นลดดอกคนก็จะมาขอกู้กันง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งส่งผลโดยตรงกับบริษัทที่ทำสกอร์เกี่ยวกับหนี้โดยเฉพาะเนาะจะส่งผลดีแต่ว่าที่ผม keep มันไว้ neutral เพราะว่าผมรู้สึกว่า future growth ของมันอะไม่ได้ไกลมากครับ runway แน่นอนแหละยิ่งคนกู้เยอะมันก็จะยิ่งโต แล้วก็ถ้าเขาเพิ่มเงินได้ pricing power เนี่ยซึ่งเขามีแน่ๆเนี่ยไปเรื่อยๆได้ future growth มันก็จะโตครับ แต่สุดท้ายมันจะถึงจุดๆหนึ่งเว้ยที่ pricing power ของเขามันจะเข้าใกล้ทางตัน ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เขาเพิ่มจากหนึ่งดอลเป็นสองดอลมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่รู้สึกว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย แต่ถ้าวันหนึ่งสมมุติเขา ยี่สิบ ดอลละแล้วอยู่ดีๆเขาอยากเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือสี่สิบ ดอลมันก็จะเกินไปหน่อยนะถูกไหมแล้วที่สำคัญก็คือมันมีเรื่อง risk เนาะความเสี่ยงที่เออเขาอาจจะเป็นใจกลางการร้องเรียนเนาะช่วงนี้กับ Passion ด้วย Passion ผมก็ยอมรับอีกว่าผมก็ไม่ค่อยอยากจะฟัง earning call ตัวนี้สักเท่าไหร่หรอกถ้าเทียบกับตัวอื่นเนาะแต่ว่า valuation มันดีครับ ดีกว่าที่ผ่านมาเยอะเลย Premium มันลงมาในระดับที่ไม่น่าเกลียด พี อี ก็ได้มั้งนี่ตอนนี้ หกสิบ ก็ยังแพงนะ แต่ว่าดูก่อนหน้านี้เขาดิ ร้อยมาตลอดเลยนะครับเขาเป็นบริษัทที่ขี้โกงมาก แต่ตอนนี้ลงมา หกสิบ หรือเคยลงไปถึง ห้าสิบ เนี่ย ก็เรียกว่าไม่แพงเวอร์แล้วกัน แต่ก็แพงอยู่ดีหรือจะดู สิบ ปีเนี่ย จะเห็นว่าเขาเล่นขึ้นไปสูงมากนะครับ ร้อยสิบ ก่อนที่จะราคาจะร่วงมา ซึ่งตอนนี้มันร่วงมาแถวแถวที่เออมันเริ่มเป็นจุดกึ่งกลางละแต่ถ้ามันลงมาแถวนี้เลยก็โอ้โห ถ้าลงมาแถวนี้ผมให้อยู่ tier บนๆเลยครับ ใน rank ผมอะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เนาะนี่มันก็ยังไม่ได้ถึงกับแพงแต่ก็ไม่ได้ถูกอะครับ ไม่ได้เรียกว่าถูกได้เต็มปาก ก็เลย neutral แล้วกันกลางๆ ต่อมานะครับ เป็นน้องใหม่ที่พุ่งแรงปี๊ดดีกว่า เออไม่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 นี่แล้วกัน เหตุผลคือมันขึ้นมาแรงเกินไปแล้วครับ คือตอนแรกผมจะใส่ love แหละ เพราะว่าผมก็ยังคิดว่า future growth ของ SoFi เนี่ยยังอีกไกลเลยนะ โดยเฉพาะไอ้ loan platform business เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะลงคลิปนี้หรือว่าคลิป SoFi ก่อนนะครับ ก็ถ้าผมลงคลิปนี้ก่อน ผมจะเล่าคร่าวๆว่าไอ้ loan platform business ของ SoFi เนี่ยคือ runway มหาศาลของ SoFi ครับ loan platform business คืออะไรคือปกติมันจะมีคนมาขอกู้ใช่ป่ะ แล้วก็มี SoFi แล้วก็มีคนที่ SoFi ไป partner ด้วย ซึ่งการทำอย่างเงี้ยครับ เป็นแค่แพลตฟอร์มอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นคนแบกหนี้เอาไว้เอง แปลว่า SoFi เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนมันไปใน balance sheet เว้ย ซึ่ง SoFi เป็นแบงค์นะครับ แปลว่าอะไร ตามกฎหมายแล้วอ่ะแบงค์จะต้องถือเงินจริง ๆ ที่เราฝากเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละสิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ ก็คือถ้าสมมติมีคนฝาก หนึ่งร้อย บาท SoFi ต้องถือไว้ สิบ บาทอย่างน้อย ไม่สามารถไปปล่อยกู้ทั้ง หนึ่งร้อย บาทได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่ SoFi ครับเป็นคน originate originate ก็คือเป็นคนตัดสินว่าให้กู้หรือไม่ให้กู้เนี่ยเพราะเขาเป็นแบงค์ถูกป่ะเขาตัดสินได้พอตัดสินเสร็จปุ๊บทำสัญญาปุ๊บ SoFi อ่ะอาจจะถือไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะไอ้หนี้เนี้ยถือไว้ในแค่หนึ่งถึงสองวัน เสร็จแล้วเขาก็โยกหนี้เนี้ยไปให้ partner ของเขาครับ คนที่อยากจะมาซื้อหนี้เนี้ยไปทำต่อ เพราะฉะนั้นน่ะตรงเนี้ยไอ้ process ตรงเนี้ย SoFi ไม่ได้แบกอะไรเลยเว้ย เพราะว่าคนที่แบกความเสี่ยงคือไอ้ partner เขาถูกปะที่ไปซื้อหนี้นี้ต่อ ส่วน SoFi อ่ะเป็นเหมือนตัวกลางอ่ะให้คนมาขอกู้แล้วก็ไปหนี้ต่อ เพราะฉะนั้นรันเวย์ให้โตครับ พอเขาเปลี่ยนเป็นไอ้แพลตฟอร์มเนี้ยรันเวย์ให้โตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยเว้ย เพราะเขาไม่ถูก cap ด้วยไอ้นี่แหละความเป็นแบงค์ที่ต้องถือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เขาสามารถปล่อยกู้ได้มากขึ้นกว่าเดิม แบบทวีคูณเลย ซึ่งตอนเนี้ยเขาทำ part นี้แค่ personal loan เองนะเว้ย แต่ว่าเขายังไม่เอาพวกแบบ home loan อย่างเงี้ย ขอกู้บ้านหรือว่า student loan อะที่เขาเกิดมาทางด้านนี้ด้วยซ้ำอะเอามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เลย เพราะรายได้ไอ้ สองอันเนี้ยก็ยังอีกเยอะเลยถูกไหมครับ แต่เหตุผลที่ผมว่าใส่มันไว้ตรงนี้เว้ยไม่ได้อยู่ขึ้นพุ่งบนนี้นะครับ เพราะว่า valuation ครับเขาขึ้นมาแพงแล้วแหละ ผมรู้สึกว่าผมคงยังไม่กล้าซื้อเพิ่มสักเท่าไหร่เนาะก็ประมาณนี้อยู่นี้แล้วกัน ส่วนตัวที่ผมคิดว่า love แล้วกันเนี่ย Zeta ครับ จริงๆ Zeta นะ ถ้าไม่มี criteria เรื่อง risk เนี่ย ผมจะใส่มันไว้ข้างบนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเอาตามความคิดเห็นของผม valuation แม่งถูกมากครับ เทียบกับ fundamental ที่เขากำลังโตอยู่ เขาโต revenue growth อะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย แต่ราคาหุ้นมันร่วงมาเพราะว่าคดีความที่มีคนไปฟ้องนู่นนี่นั่นอะซึ่งผลจะออกเดือนหน้านี่แหละมั้งครับ ก็จะได้รู้กันว่าจะรุ่งหรือจะร่วงเนาะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันสูงมากครับ ผมเลยไม่สามารถเอามันไว้ข้างบนได้ แต่ใจจริงๆ ถ้าไม่มีเรื่อง risk เนี้ยเนาะ ก็จะอยู่ข้างบนแหละ แต่ก็นั่นแหละ ถ้ามันไม่มี risk นี้มันก็คงไม่ราคาถูกขนาดนี้ ก็เลยว่าไม่ได้นะครับ ผมทำคลิปไปแล้วนะฮะใครสนใจตัวนี้ไปดูคลิปก่อนได้เนาะ ไปไวๆแล้วละกัน เริ่มนานแล้วคลิปนี้ Netflix อันนี้เหตุผลเหมือน Zeta เลยครับ ผมว่ารันเวย์แม่งอีกไกลเลย โดยเฉพาะการที่เขาเข้า ad tier เขาสร้าง tier ใหม่ขึ้นมา คือก่อนอันนี้ Netflix เป็น subscription ถูกปะ subscription หมายความว่าอะไร จ่ายรายเดือน แต่พอเขาเปลี่ยนเป็น ad tier TAM ของเขาอะครับ มันเพิ่มขึ้น หนึ่ง จากราคาที่ถูกลงถูกปะสองคือเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำแค่คอนเทนต์ที่ดีขึ้นละ อันนี้คือก่อนอันนี้เขาต้องทำคอนเทนต์ที่ดี คนถึงจะมา sub ถูกปะแล้วก็ sub ต่อ แต่ตอนเนี้ยเขาขอแค่มี watch time เว้ย หมายความว่าอะไร หมายความว่าวันหนึ่งอ่ะขอแค่คุณเปิด Netflix อ่ะทิ้งไว้ทั้งวันเขาจะยิ่งได้ตังค์เพราะว่าเขาจะได้ค่าโฆษณาด้วยถูกปะก่อนหน้านี้คุณเปิด Netflix หนึ่งเรื่องหรือ สอง เรื่องไม่มีค่าสำหรับเขาเลยเว้ยแต่ตอนนี้ถ้ายิ่งคุณเปิด สาม เรื่อง สี่ เรื่อง ห้า เรื่องไปทั้งวันนะแล้วคุณอยู่ใน tier โฆษณาเขาจะยิ่งชอบเลยเว้ยมันเหมือนอะไรครับมันเหมือน YouTube มันเหมือนเอ่อ Facebook ขาย Watch Time เพราะฉะนั้นอยู่ดีรันเวย์ของเขาอะ Future Growth ของเขาเนี่ยก็เปิดขึ้นมาใหม่เลยเพิ่มขึ้นมาอยู่ดีมาจากไหนไม่รู้จากก่อนหน้านี้ได้แค่รายได้ทางเดียวคือ subscription แล้วจะทำไงให้คนจ่ายแพงขึ้นอะ โฟร์ เค อย่างเงี้ย sharing password cracking เงี้ยมันก็ตันแล้วถูกปะแต่ตอนนี้ future growth ของเขามันเปิดขึ้นมา ยังไม่รวมกับอีกอันหนึ่งนะ Netflix House ที่จะเป็นเหมือน Disneyland นะครับ แต่ว่าเป็น Experience Center ก็ใช้การ์ตูนใช้ ไอ พี ของเขาที่อยู่ใน Netflix เนี่ย Squid Game อะไรพวกเนี้ยให้เป็นประโยชน์ก็ไปเปิดคล้ายๆ Disneyland แต่ผมไม่รู้น่าจะจากไหนอะได้ยินว่าเขาจะทำเป็น subscription ด้วยนะไอเนี้ยก็คือเราสามารถไปสวนสนุกรายเดือนได้ มันไม่น่าจะใช่สวนสนุก มันน่าจะเป็นแบบคล้ายๆโรงหนังหรือเป็น experience center อะครับ มี โฟร์ ดี มีอะไรเงี้ย ก็สามารถไปได้รายเดือนอะไรเงี้ย ผมว่ามันเจ๋งดีนะครับ แต่ว่าอันนี้มันยังใหม่มากๆเนาะ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะเขามีเงินเยอะมากๆแล้ว เอาเงินไปต่อยอด ผมก็เลยเอาไว้สูงอยู่ แต่ว่า เหตุผลที่มันอยู่ได้แค่ตรงนี้ก็คล้ายๆ SoFi เลย เพราะว่ามันแพงครับ เท่านั้นแหละที่ตัวไป อืม นี่แล้วกันวีซ่าครับ อันนี้เหตุผลเดียวกับ เอส แอนด์ พี Global เลย คือมันไม่ใช่หุ้นที่ไม่ดีนะ หุ้นที่ดีครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า Future Growth มันก็โอเค แต่ว่าข้อที่หนึ่งของผมคือ Passion เว้ย ผมไม่เคยอยากจะฟัง earning call ของ Visa นอกจากหัวข้อที่ว่า consumer spending ดีขึ้นไหม ผมอยากรู้แค่ว่าแรงใช้จ่ายของคนในประเทศอเมริกา หรือว่าคนที่ใช้ Visa เนี่ยมันยังเยอะอยู่ไหม ซึ่งมันยังเยอะอยู่ครับ แล้วผมก็ปิด <laughs> พอเขาพูดเรื่องนั้นจบปุ๊บผมปิดเลย ผมอยากรู้แค่นั้นแหละ ที่เหลือผมค่อนข้างที่จะเรียกว่าช่างแม่งเลยเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ย revenue growth มันก็ประมาณเนี้ยสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกปี เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมต้องขายอ่ะเออ เอส พี จี ไอ ก่อนแล้วค่อยมา Visa เพราะว่า เอส พี จี ไอ เนี่ยผมมีตัวนี้อยู่ในพอร์ตเยอะกว่า Visa เนาะ Visa มีกระติ๊ดเดียวเองก็เลยคิดว่าถ้าให้ขายก็ สอง ตัวนี้แหละ แล้วก็อืมอ่ะเพิ่มตัวนี้ก็ได้ ถ้าให้ขายเนาะคือผมชอบนะครับ Costco ผมชอบมาก ๆ เลย แต่ว่ามันแพงเว้ย หุ้นซูเปอร์มาร์เก็ต พี อี ห้าสิบ แล้ว revenue growth เขาอะเท่านี้เองครับ เพราะฉะนั้นน่ะจะให้ผมคาดหวัง growth ตัวนี้แรงๆก็คงไม่ได้อะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนการ hedge ในพอร์ตผมเนาะเป็นตัว safe safe อันนี้คือผมรวมทั้งพอร์ต ดี ซี เอ แล้วก็พอร์ตหลักมาให้ทุกคนเลยนะครับ นั่นแหละ ถ้าจะให้ซื้อเพิ่มตัวนี้ก็ก็คงไม่ใช่ Costco ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนตัวที่โอเคที่จะซื้ออ่ะ <laughs> ไม่ใช่หุ้นละ ผมเอา Bitcoin มาใส่ด้วยเพราะมันอยู่ในพอร์ต ดี ซี เอ เนาะ Bitcoin เนี่ยจริงๆมันอยู่ข้างบนก็ได้อะไม่ไม่ไม่ข้างบนผมผมชอบมากกว่า แต่ Bitcoin ยังไงผมก็ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆครับ ยิ่งมี stable coin ยิ่งอเมริกาปริ้นเงินได้ง่ายขึ้นถูกป่ะ เพราะว่าการมี stable coin มี ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี อย่างเงี้ย พี่ทำเขาจะเสกเงินได้ง่ายขึ้น เพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยคนจะต้องการง่ายมากขึ้นครับ จากที่เมื่อก่อนผมจะต้องผ่านแบงก์เนาะไปแลกเงิน หรือผ่านแอปธนาคาร ผมสามารถเอาคริปโตไปแลกเป็น ยู เอส ดี ที ได้ ซึ่ง ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี ก็ back มาจาก ยู เอส Treasury ถูกป่ะ T-bill ซึ่งอันนี้ก็ ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเขาออก stable coin มาเนี่ยเพื่อให้เขาสามารถปริ้นเงินได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเรายิ่งควรจะมี Bitcoin เก็บไว้บ้างครับ อันนั้นคือความคิดเห็นของผมวันนี้ด้วยกันไปไวๆเออไม่เอาผมว่าผมวันนี้เลย ผมผมโอเคที่จะซื้อมากๆเลยไม่ว่าราคามันอยู่เท่าไหร่ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง แต่ว่าผมไม่อยากจะดมกาวให้มากกว่านี้นะครับ <laughs> ไปตัวอื่นไปตัวอื่นเอ่อ Shopify ไหมเออไม่ คือผมอยากใส่มันไว้ที่ Love แต่ว่ามันแพงอะครับ เหตุผลเหมือน SoFi เลย คือมันแพงครับ เท่านั้นแหละ อย่างอื่นดีหมดเลย Passion ก็มีครับ ผมอยากดูว่าเขาจะออก Product อะไรใหม่ๆ Future Growth โอ้ย เหลือๆ ยิ่งลูกค้าที่มาใช้แพลตฟอร์มเขาโตเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งโตตามเท่านั้น เพราะว่าเขาได้เงินจากค่า transaction ด้วยถูกไหม ไม่ใช่แค่ค่า sub อย่างเดียว คือยิ่งร้านขายได้มากเท่าไหร่ Shopify ยิ่งได้ตังค์ไอ้ subscription นี่เป็นส่วนน้อยของรายได้เขาเนาะ อันนี้คือส่วนหลัก เพราะฉะนั้น Future Growth ของเขายังไงก็มีครับ ยิ่งมี e-commerce เข้ามาเปิดกับ Shopify มากขึ้นเนี่ยยังไงก็โตขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ว่าแพงครับ แค่นั้นแหละ <laughs> ก็เลยอยู่ตรงนี้ ต่อมานะครับ ARM แล้วกันมันยากจังวะว่าผมชอบหมดเลยนะคน มันคือหุ้นในพอร์ตผมอะผมก็เลยเลือกยากมากเลยวะวันนี้แหละช่างแม่ง เอาไว้ตรงนี้แหละ โอ้ยผมเพิ่งเห็นมันไม่เท่ากัน ARM เนี่ยครับ ผมชอบมันมาก แล้วผมก็เชื่อว่าทุกอย่างกำลังวิ่งเข้าหา ARM ครับ แล้วยิ่งผมทำคลิปไอ้ Synopsys อะผมเห็นว่า Synopsys ก็อยากจะทำ ซี เอส เอส หรือว่า Customized Subsystem แบบที่ ARM กำลังจะทำเหมือนกัน ตอนแรกที่ผมฟังของ ARM อะผมรู้สึกว่า เอ้ยเขาจะมาทำ conflict กับคู่แข่งหรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่าลูกค้าของเขาก็คือคนที่ทำไอ้พวกนี้อยู่แล้วอะ NVIDIA อะไรพวกนี้เนาะ แต่พอเห็น Synopsys ออกมาจะทำด้วยผมเชื่อแล้วว่า demand มันอะเยอะจริงครับไอการที่จะทำ ซี เอส เอส เนี่ย เพราะฉะนั้นผมเริ่มโอเคกับ ARM มากขึ้นแหละ ก็เลยไว้ตรงนี้แล้วกัน ซื้อเพิ่มก็โอเค แต่ว่ามันก็แพงอะครับ ต้องเข้าใจว่า ARM มันแพง แต่มันแพงตลอดอะมันเป็นหุ้นที่อยู่ในพรีเมียมข้างบนตลอด ไปไปที่ตัวต่อไป Booking Booking เอานี่แล้วกัน คืออันนี้มาจากข้อที่ หนึ่ง ครับ Passion ผมรู้สึกว่าผมไม่มี passion ในการไปนั่งอ่าน earning call Booking เท่าไหร่ อารมณ์เหมือนวีซ่าเลย ผมอยากเห็นแค่ว่าคนยังเที่ยวเยอะอยู่ไหม <laughs> แล้วผมก็ปิด เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้แล้วกัน แต่ว่าผมโอเคนะที่จะซื้อจริงๆแล้วไอ้ neutral นี่คือโอเคที่จะซื้อหมดเลยนะครับ แต่ว่าดูกันที่ passion กับ risk เออ risk ในอนาคตด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนจะไปจองผ่าน เอ ไอ กันหมดหรือเปล่า เช่นเดียวกันเนาะ ก็เลยตรงนี้แล้วกัน ต่อมาเป็น เค แอล เอ เค แอล เอ เนี่ยทำเครื่องจักร testing เนาะ process control เป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่ขาดไม่ได้นะครับ ขึ้นตรงอยู่กับ yield ในการผลิตผลิตชิปเลย ซึ่ง future growth ของเขานะครับ ยิ่งชิปยากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งได้ตังค์เยอะขึ้นเท่านั้น ส่วนที่ สอง คือ advanced packaging คือการประกอบร่างชิปเนี่ยมันก็จะยากขึ้นตาม แล้วเขาก็ได้ตังค์ใน part นี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกเทรนด์มันวิ่งเข้าหาชิปยากขึ้น เพราะฉะนั้นรายได้ของ เค แอล เอ ก็ควรที่จะมากขึ้น แต่อีกส่วนหนึ่งคือผมเลือกตัวนี้เพราะว่าคนพูดถึงน้อยกว่า ที เอส เอ็ม ซี กับ เอ เอส เอ็ม แอล ผมรู้สึกใครซื้อหุ้นตัวหนึ่งเยอะๆเนี่ยผมจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ไอ้พวก Mag เซเว่น ผมไม่ค่อยนับนะ อันนั้นทุกคนพูดถึงอยู่แล้ว แต่หมายถึง part Semiconductor ครับ แต่อันนั้นมันแค่ความ bias ส่วนตัวแหละครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเลือกหุ้นเลย แต่ผมโอเคที่จะซื้อเพิ่มนะ แล้วใน transcript ล่าสุดที่ผมอ่านนะของ Goldman Sachs อะครับ Cornucopia Conference เนาะเขาบอกว่าเขาจะใช้ อาร์ แอนด์ ดี แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าค่า อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยมันก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นขนาดนั้น เพราะ expense เขาก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นขนาดนั้น เพราะมันจะวิ่งเข้าหา อี พี เอส มากกว่าเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่โอเคครับ ส่วน Toast เนี่ยยากอีกแล้ว อืมผมลด Booking ดีไหมวะ ผมลด Booking ดีกว่า ผมควรจะเรียงด้วยถูกไหมว่าผมอยากขายอันไหนมากกว่า อยากขายอันไหนมากกว่ามันน่าจะอยู่ขวาสุดปะวะใช่ไหม <laughs> Booking มันยังโตได้ครับ แล้ว valuation มันก็ดีด้วย แต่ว่าผมแค่รู้สึกไม่ตื่นเต้นเวลาฟัง earning call เขาอะแค่นั้นเองประมาณนี้แล้วกันงั้นผมเอา Toast ไว้ตรงนี้แทน Booking เมื่อกี้ Toast ก็รันเวย์โตเยอะมากๆครับ เป็นหุ้นเล็ก แต่ว่าความเสี่ยงก็เยอะเช่นเดียวกัน แล้วก็ valuation แม่งแพงครับ เท่านั้นแหละ ไปไวแล้วกัน <laughs> คือทุกตัวส่วนใหญ่มันมีคลิปเดี่ยวหลายตัวอยู่แล้วเนาะ ผมก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ แต่ว่าอยากให้เห็นว่าเอานะตอนนี้ผมรู้สึกยังไงกับหุ้นในพอร์ตของผมนะครับ ก็ประมาณเนี้ยไอ้บนๆเนี่ยถ้ามีเงินมาผมซื้อ สี่ อย่างนี้ได้แน่นอนปาเงินเข้าไปได้เลย ส่วน Love ก็เช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่าไอ้พวกนี้นี่คือ valuation เริ่มแพงละ จริงๆ Netflix ก็ Netflix กับ ARM ก็แพงว่ะ แพงกว่า เค แอล เอ อีกนี่แล้วกัน re-rate re-rate เชื่อไหมว่าเดี๋ยวตอนตัดต่อนะ ผมก็จะอยากจะจัดอันดับใหม่ <laughs> อยู่ดี เพราะฉะนั้นถามผมวันนี้กับถามผมในอีก สอง เดือนก็ rank ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะได้มีอะไรมาทำคอนเทนต์กันได้เรื่อยๆเนาะดีแล้ว แต่ว่าถ้าเอานะวันนี้ผมคิดอย่างนี้ครับ ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ใครไม่เห็นด้วยยังไงก็ลองมาบอกผมได้เช่นเดียวกันเนาะเรามา discuss กัน เพราะว่าความคิดเห็นของผมอะเราก็อิงตาม passion ของผมซะส่วนใหญ่เนาะบางคนอาจจะชอบตัวอื่นมากกว่า ก็ลองคอมเมนต์บอกผมทีนะครับว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยจะจัด rank ยังไงเนาะในพอร์ตผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณ Member Trillionaire นะครับ ทั้งพี่แดมแล้วก็คุณเรเรน แล้วก็ใครอยากสนับสนุนช่องก็กด join Member มาได้เช่นเดิมนะครับ มีคลิป Billionaire เต็มไปหมดเลย วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปละ บ๊ายบาย